ต่อไปเนี่ยคนที่เกิดราศีเมษซึ่งอาจารย์บอกราศีเมษเนี่ยมีความสำคัญกับดวงเมืองด้วย
ใช่ดวงโลกอยู่ราศีเมษในราศีเมษเนี่ยมีดาวประจำตัวคนเกิดราศีเมษมีดาวประจำตัวคือดาวอังคารนะในปรัชญาทางโหราศาสตร์กล่าวไว้อยู่ข้อหนึ่งว่ากล้าแข็งขยันให้ทายอังคาร
ค่ะ
อืม
สังเกตไหมคุณอาร์ตใครมาอยู่เมืองไทย
ครับ
ขยันอดตายไหม
ไม่มี
ไม่มีเออจริง
คนจีนเสือผืนหมอนใบหนีตายมามาตั้งหลัก
ฮะ
รวยตั้งตัวได้
สองชั่วอายุคนรวยหมดเป็นเจ้าสัวใหญ่หมดเลย
ฮะ
คนอยู่ในแผ่นดินนี้เลือกยิ่งคนเกิดราศีเมษนะ
ค่ะ
ต้องตั้งเป้าลุยสู้สุดชิดสุดกำลังคุณมีเกณฑ์รวยฟันธง
นี
ราศีเม่ษที่ผ่านมาราศีเมษเป็นยังไงฮะ
อืม
จะดูราศีเมษไม่ยากเลยให้ดูสถานการณ์บ้านเมืองดูสถานการณ์โลก
อืม
ถ้าบ้านเมืองสถานการณ์ดีโลกสถานการณ์ดีโอ้ยคนเกิดราศีเมษเฮง
ดีด้วย
อ่า
เพราะมันเป็นดวงเดียวกันไง
อ๋อดวงเดียวกันฮะ
ถ้าบ้านเมืองย่ำแย่โลกย่ำแย่แย่ด้วยเพราะนั้นที่ผ่านมาคนเกิดราศีเมษอ่วมระไทยครับ
ไปด้วยเหมือนกัน
โธ
อืม
มั่นเป็นกรรมร่วมคนทั้งโลกเลย
เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษต้องยอมรับว่าปีนี้หนัก
โอ้
ถูก
ใช่
แล้วมันจะไปเริ่มพลิกฟื้นจริงๆคือปีหน้า
อุ้ย
มันจะหมดแล้ว
ในปีหน้า
โอ้ยปีหน้า
ถูกต้องคนเกิดราศีเมษมันเข้าเกณฑ์ที่ดาวเสาร์เข้าเดือนการงานอย่าท้อนะอย่าหมดกำลังนะ
อืม
อืม
ให้คุณตั้งหลักให้ได้เพราะจากนี้เป็นต้นไปปีความสบายคุณจะรุ่งโรจน์มาก
อ่ะห้ามท้ออ่ะเข้าใจ
ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป
คอยดูแล้วกันหนึ่งราศีเมษไม่ใช่แค่แฟนรายการตีท้ายครัวแต่ราศีเมษยังเป็นดวงเมืองประเทศไทย
ค่ะ
ฮะ
ใช่
ใครดูนะเวลามันพ้นปีหกห้าไปแล้วเนี่ยไม่สนใจใครจะเป็นนายกใครจะเป็นผู้ว่าใครจะทำอะไรมันดีเองเลย
มันรุ่นรุ่งโรจน์
อืม
ดีเลยแล้วที่สำคัญระหว่างนี้นะเมื่อจะต้องให้เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งว่า
รุ่งโรจน์ ค่ะ
ราศีเมษในเวลานี้นะมันมีสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงโดยเฉพาะเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาระวังบริวาร
อืม
คนใกล้ตัวที่เราไม่ได้ไปตามติดเสาะดูแลบางทีมันดูแลผลประโยชน์ให้เราอะต้องระวัง
ฮะ อ๋อ
แต่เรื่องที่เป็นความหวังก็คือชาวราศีเมษจะมีโชคลาภจากดาวอังคารนะครับเลขสามดาวพฤหัสบดีเลขห้า
โอ้
นั่นไงไงไง ราศีเมษจะมีดวงอยู่ดีจะฟลุกฟลุกอะไรขึ้นมา
สามห้า สา ม
อ่าใช่
ต่อไปคือราศีที่โดนราหูอยู่ด้วย
ใช่
คือราศีพฤษภ
ปกติราหูทับราศีไหนเนี่ยท่านทายว่าตัดชีวาถึงอาสันดวงจะต้องตายตายจากบ้านเดิมตายจากงานเดิม
อือฮะ
ตายโดยการป่วยตายเจ็บมีโรคภัยไข้เจ็บเลิกกับคนรักยกเว้นไว้สองราศีราศีเมษพฤษภอสุรินมาศแม้นกลุ่มรักเมษพฤษภตามจักเลิศแล้วเป็นไงเนี่ย
อ้าว
ก็คือ
หมอหมอหมอดูทั่วไปไม่รู้หรอกมันเป็นตำราลึกลับ
เหนือเหนือดูเหนือ
ก็คือพฤษภถ้าโดนราหูกลับจะดี
ฮะ
แต่ถ้าเป็นราอื่นสีอื่นนะเจงบงเลยเช่น
พฤษภ ฮะ
มดดำอยู่ราศีสิงห์เมื่อหลายปีก่อนราหูทับเลิกกับแฟนนู่นนี่นั่น
ตอนนั้นย่าตายอะไรอย่างนี้เลย
โอ้ย
เหรอ
อ๋อเหรอปีนั้นน่ะเหรอ
อืม นั่นแหละเขาเตือนมาเลยเขาพูดมาเลยว่าถ้าสมมติราศีอื่นที่ไม่ใช่เมษกับพฤษภ
อ่า
ราหูเข้าเข้าทับปุ๊บเนี่ย
ถ้าทับถ้าทับ แย่เลย
คุณอยู่ไม่ดีแน่นอนแต่ถ้าราศีพฤษภราหูเข้าทับดวงเขาจะเป็นยังไงฮะ
แย่หมด
มันนี้นะมันนี้ครับอาสุรินมาศแม้กุรักไม่ผู้สบตามตามจากนั้นแล้วเป็นทหารชาญพระแก้วยุทธกล้ากลางสมรแปลว่าอะไรมันต้องมีศึกสงครามต้องต่อสู้ต้องแย่งชิงแล้วที่สำคัญคือจะไปกลัวอะไร
คือ
เรามาออกรายการกันเนี่ยนะหลังจากมีนาคมปีหกห้า ราหูก็ย้ายแล้ว
ฮะ
และในขณะที่รายการกำลังจะออกอากาศอยู่เนี่ยดาวเจ้าเรือนการเงินดาวประจำตัวของคนเกิดราศีพฤษภโคจรดีจะมีโปรเจกต์งานเข้ามีเงินย่อยเงินสดมีบริวารความรักแค่คือมันมีอะไรเข้ามาเยอะแยะเลย
โอ้ดีไปหมดเลย
โอ้โห
ในขณะที่คุณถูกราหูทับแล้วคุณนั่งเซ็งอยู่คุณคุณบ้าไปแล้วหรือเปล่า
อ่าทำ
อื ม
คุณต้องรีบมาใช้เทคโนโลยีในสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนความเปลี่ยนแปลงให้เกิดประโยชน์คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเลย
เลยทำเลย อ่าใช่
อ่า
อ๋อที่สำคัญเลยราศีพฤษภต้องมาไหว้ราหูเลยและราหูที่เต็มองค์ทรงครุฑมีที่เดียว
ไหม
ก็คือองค์เนี้ย
องค์เนี้ยเดี๋ยวเรามาไหว้กัน
พวกเราก็ควรไหว้
อ่า
ที่วัดเจ้าอามเนี่ยไม่ใช่แค่ไหว้อย่างเดียวนะครับคุณก็อาจจะย้ายบ้านซ่อมบ้านจัดบ้านใหม่เอาของเก่าๆในบ้านไปทิ้งตัดผมตรงใหม่อะไรใหม่ๆเลยดี
อื ม
อ่ะต่อไปคือราศีมิถุน
เมื่อประมาณสักสองปีที่ผ่านมาราหูทับมิถุนถูกต้องไหม
อืม
ยังจมงมอยู่กับอารมณ์เดิมอ่ะตอนนี้คุณก็ต้องเลิกป่วยใจ
อืม
คิดใหม่ทำใหม่มีความหวังแล้วคนเกิดราศีมิถุนมันแปลกนะ
อืม
ถ้าจิตใจหดหู่นะทุกอย่างพังหมดเลยถ้าจิตใจดีนะมันเกิดขึ้นหมดเลยสิงหากันยาเนี่ยชาวราศีมิถุนจะมีงานใหม่ๆเข้ามา
อืม
จะมีโอกาสได้เงินจากการซื้อขายเจรจาติดต่อพบปะเกื้อกูลส่งเสริมชาวราศีมิถุนก่อนยี่สิบแปดกันยายนจะทำอะไรทำเลย
อืม
ดวงดี
อืม
ดวงเปิดก็ไอ้ที่มันร้ายอะไม่ต้องกลัวหรอกมันดีเพราะมันมีจุดพลิกจุดเปลี่ยนโดยแนะนำให้ทำดังต่อไปนี้หนึ่งคิดใหม่ทำใหม่เพราะดาวก็อยู่ในมุมดีไอ้ที่คุณแย่น่ะพวกคุณแย่ต่อเนื่องมาจากที่ผ่านมากับดวงโลกที่มันแย่
อืม ฮะ
อาจารย์จะแนะนำให้ไปไหว้อะไรตอนนี้
หาทางไหว้เทพราหูทรงครุฑมันต้องทำบุญที่เกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวร เด็กที่ถูกทำแท้งนะดวงวิญญาณที่เราเคยกระทำต่อเขาเขาเป็นผู้ถูกกระทำ
อืม